สวัสดีค่ะ วันเดอร์เฟรมค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องแรกเลยที่ได้แสดงแบบเป็นรูปแบบนะคะ ก็ตื่นเต้นมาก หนูว่าเขาเป็นคนแปลกๆเหมือนกันหนู <laughs> คือหนูจะมีความสวิงในการแบบว่าในเรื่องของอารมณ์ด้วย ซึ่งตัวเองก็เป็น แล้วก็มีความเชื่อที่มั่นคงในความเชื่อของตัวเอง character จริงๆไม่ได้ห่างจากเรามาก แต่ว่าเขาจะมีความพิเศษในแบบของเขาเนาะเล่าก่อนว่าอ่า character นี้ชื่อนิกกี้นะคะ ซึ่งเป็นตัวละครที่เฟรมรักมากเหมือนเขาเป็นคนที่มีความเชื่อของเขา แล้วเขาก็จะแบบเป็นคนที่ต่อสู้เพื่อความเชื่อของตัวเอง หนูไม่ได้ดีไซน์เขาดีไซน์มาให้เหมือนเขารู้ว่าหนูชอบสีชมพูมันก็เลยเป็นสีชมพูเลยค่ะดำชมพูจริงการเล่นกับ ซี จี มันยากตรงที่ว่าคือเราแบบพื้นฐานการแสดงก็คือไม่ได้เท่าคนอื่นอยู่แล้วเนาะเราก็เลยแบบต้องจินตนาการเยอะค่ะ ก็ต้อง work hard แล้วก็ทำการบ้านเยอะค่ะ มีการเวิร์กช็อปก่อนที่จะเริ่มถ่ายอยู่ระดับหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าเราก็อยากเวิร์กช็อปเนาะเพราะอยากทำให้มันดีที่สุดนะคะในกองสนุกมากอาหารกองอร่อยมาก
ข้าวกองอร่อย
ข้าวกองอร่อยเวอร์กินทุกวัน แต่ว่าแบบเหมือนเราได้เพื่อนแก๊งใหม่ๆมาด้วย ทุกคนก็คือน่ารักแบบน่ารักจริงๆอันนี้แบบไม่ได้ตอบดารานะทุกคนน่ารักแล้วก็เราก็นัดกันต่อมากินข้าวข้างนอกกันต่อด้วย ทุกวันนี้ปิดกองไปแล้วก็ยังเจอกันอยู่ค่ะตอนนี้กำลังซุ่มไม่ซุ่มแล้วแหละทำอัลบั้มของตัวเองอยู่นะคะ เป็นอัลบั้มแรกของ Wonder Frame เลย ไม่เคยทำอัลบั้มมาก่อน เพราะฉะนั้นรอติดตามได้ต้นปีหน้าค่ะ
ตอนนี้งานงานแล้วจะเป็นแนวทางไหนมีแนวอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อยากให้รอดูจริงๆ มันมีหลายแนวที่คนอาจจะไม่คิดว่าเราจะทำด้วยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วย เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีว่าจะปล่อยเมื่อไหร่
ตอนนี้ตอนนี้งานโชว์นี่ทะลุยาวเลยที่ไหน
ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นยังจ้างได้อีกเพิ่งกลับมาเต้นได้ค่ะ ก็เลยกำลังลื้อๆแบบกระดูกเพิ่งติด ก็เลยจ้างแจ้งตรงนี้เลยว่ารับได้แบบหลายโชว์เลยค่ะ ก็ตอนนี้ขาหายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ตอนแรกขาหัก แล้วก็ตอนนี้กระดูกเชื่อมกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็รู้สึกรู้สึกตอนนั้นก็เสียใจค่ะ ที่แบบคนมาว่าเราอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ก็รู้สึกโอเคแล้วแหละดีขึ้นแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะ แล้วก็หลายๆคนทำให้เราได้รู้ว่าคนที่เกลียดเราอ่ะจริงๆไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นหรอกคนที่รักเรามีเยอะกว่านั้นอีกเยอะค่ะแต่ไม่ได้ฟ้องหรอกค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ไปทำกับคนอื่นอีกโอเคจริงๆหนูก็ happy กับตัวเอง ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองอ้วน จนเขาทักว่าหนูอ้วนหนูก็เลยแบบอ้าวอ้วนเหรอใช่ยังก็ยังแข็งแรงดีแต่ว่าก็ตอนนี้ออกกำลังกายให้ร่างกาย firm ขึ้นค่ะ
ที่เรา
ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ปีนี้เรายังไม่ถูกหวยนะคะ ก็ขอให้ปีหน้าเราถูกหวยกันเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะเฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอขอภาพนิ่งหน่อย
ยังไงถ้ากลับมาถ้าสร้างคอนเทนต์ก็จะดูต่อนะ
ขอภาพนิ่งหน่อยครับ
การเที่ยวตัดเย็บเก่งมาก อ๋อ ชอบดู
กล้องกล้องนี้นะครับ
ได้เป็นแฟนตัวจริงครับ
ครึ่งตัวนะครับ